ปีแรกกับงานช่องสามค่ะเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากเพราะว่าหลังจากที่เราได้มีโอกาสมาซ้อมทั้งซ้อมบอลแล้วก็ซ้อมเต้นก็รู้สึกว่าเป็นปีแรกของเราด้วยแล้วก็รู้สึกว่างานครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากๆด้วยครับ
อืมอันไหนหนักกว่ากันระหว่างซ้อมบอลกับซ้อมเต้น
ผมว่าเต้นหนักกว่าเพราะว่าเพราะว่าเพราะส่วนตัวผมผมชอบเตะบอลอยู่แล้วครับเลยคิดว่าการเตะบอลเป็นการแบบมาผ่อนคลายมากกว่าไม่ได้ไม่ได้แบบมาฝึกหนักหนาอะไรครับผม
อ่า อืม อืมต้องเต้นเยอะขนาดไหนคะ
ก็ที่เต้นเลยก็มีประมาณ สองถึงสาม เพลงครับ
อ่า
ไงก็ฝากฝากติดตามนะครับ
มีความกังวลไหมนอนไม่หลับบ้างไหมเพราะคนอื่นก็คือปีแรกก็คือนอนไม่หลับ
อ่า ตื่นเต้น
หลับครับหลับสบายครับ
<laughs> ต้องหลับ
หลับสบายเลยครับผมเพราะว่าไอไอการโชว์ครั้งนี้เราแบบมีเพื่อนๆด้วยไงครับผมเราอุ้ยโทษทีครับเราไม่ได้โชว์คนเดียวเราก็เลยแบบรู้สึกอุ่นใจมีเพื่อนๆด้วยครับ
อืมอ่าวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจเต็มสแตนเลยของกลัฟ
ใช่ครับผมก็พี่ๆแฟนคลับก็มาเจอกันในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆยังไงก็สู้ๆหน่อยนะครับทุกคนอากาศอาจจะร้อนหน่อยนะครับ
อัดฉีดแฟนคลับยังไงไปแล้วบ้างคะ
อาชีพไม่มีเลย
ส่งใจไปอย่างเดียว
<laughs> ใช่ครับผมส่งใจพี่ๆแฟนคลับครับผมสู้ๆครับ
อืมเห็นแดดด้านนอกเป็นยังไงบ้างตัวเราแบบขยาดเลยไหม
ขนาดผมอยู่ข้างในผมยังร้อนเลยครับผมก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนั่นแหละครับผมอาจจะร้อนนิดนึงครับ
เออ
วันนี้อยากจะสักกี่ประตูดีคะ
เอาหนึ่งลูกก่อนแล้วนะครับผมถ้ามีหนึ่งลูกค่อยค่อยไปลูกสองครับ
อ่าถ้าได้แล้วจะทำอะไรไหม
มีครับมีท่าฟิวมีท่าดีใจแล้วครับผมอยากอยากให้รอติดตามรอติดตามดีกว่าครับ
จะได้เห็นไหมอ่ะจะต้องได้เห็นนะ
ถ้ายิงนะครับถ้ายิงก็ได้เห็นกันแน่นอนครับผม
เออ
มีพี่ๆของเราแบบกดดันยังไงบ้างไหม
เขาบอกว่าเราเป็นตัวเต็งของทีมนะเป็นความหวังของทีม
ตัวเต็งของทีมเลย
ก็มีพี่บอยแหละครับผมพี่บอยก็ฝากความหวังอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ไม่ให้พี่บอยผิดหวังครับ
อืมตอนนี้รู้สึกถึงพลังที่ทุกคนส่งมาถึงกลัฟหรือยัง
โอ้รู้สึกจริงๆรู้สึกตั้งนานแล้วผมเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้แบบส่องทวิตอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆแฟนคลับเขาก็แบบคอยทวิตให้กำลังใจเราตลอดครับ
ฝากถึงคนดูทางบ้านหน่อยให้กำลังใจ
ได้ครับผมก็ฝากถึงพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับทั้งแฟนคลับผมแล้วก็พี่ๆแฟนคลับนักแสดงและพี่ๆแฟนคลับช่องสามทุกๆคนนะครับผมใครที่ไม่ได้มาเจอกันในวันนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผ่าน ช่องทางโซเชียลทุกช่องทางของทางช่องสามเลยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่ะพูดถึงแฟนมีตหน่อยหลังจากไปมาหลายประเทศแล้วหลังจากนี้จะมีอีกกี่ประเทศครับ
ก็หลังจากนี้ก็ที่แน่ๆเลยก็เดี๋ยวจะมีแน่ๆหนึ่งประเทศเดือนหน้าครับผมแล้วก็ ใช่
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
เดือนหน้า
ไม่ใช่ประเทศ
ไม่ใช่ประเทศ
อ่านั่นแหละครับผม
<laughs> อ่ะแต่ก็ยังมีอีกที่จะ
เรื่อย
ที่จะไปเจอกับแฟนๆพี่พี่เจอแฟนใช่ไหม
ใช่ครับผมเราก็จะมีโอกาสได้ไปเจอกับพี่ๆแฟนคลับ inter fan ทุกๆคนครับก็คิดถึงทุกๆคนครับผม
เท่าที่ไปมาเป็นยังไงบ้างกระแสแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักครับพี่ๆแฟนคลับ inter fan ทุกคนน่ารักเหมือนกับว่าพี่ๆเขาก็อยากจะมีโอกาสได้เจอเราสักครั้งหนึ่งเราก็อยากจะได้เจอพี่ๆแฟนคลับเขาสักครั้งหนึ่งเหมือนกันครับผม
แต่
การเตรียมความพร้อมของเราเป็นยังไงบ้างกับการไปจัดแฟนมีตรอบนี้
เตรียมพร้อมยังไงเตรียมใจไปครับผมเตรียมตัวเตรียมใจไปเพราะว่าเหมือนกับว่าเราไปหาไปหาครอบครัวเรามากกว่าครับผมเหมือนกับไปหาครอบครัวที่แบบไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมแต่ละประเทศโชว์เหมือนกันไหม
คล้ายๆครับผมคล้ายๆคล้ายๆใช่ครับผมก็อาจจะมีเอ่อโชว์พิเศษสำหรับแต่ละประเทศอะไรเงี้ยครับผม
จะมีแบบว่ากิมมิคแต่ละประเทศที่ไม่เหมือนกัน อืม คิดหนักไหมแต่ละอย่างเราจะต้องให้แฟนคลับประทับใจยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ก็พยายามทำให้เต็มที่นั่นแหละครับเพราะว่าคิดว่าพี่ๆแฟนคลับทุกคนเขาแบบ support เราอยู่แล้วเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ทำให้โชว์ออกมาดีที่สุดด้วยครับ
ละครตอนนี้เป็นไงบ้าง
อัปเดตผลงานละครหน่อยเห็นบอกว่าเร่งปิดกล้องแล้ว
ใช่ครับผมละครตอนนี้นะครับก็คิดว่าพฤษภาน่าจะปิดกล้องแล้วแล้วก็คิดว่าช่วงประมาณปลายปลายปีน่าจะได้รับชมกันแล้วครับผมยังไงก็อดใจรออีกนิดนึงครับผมใกล้จบแล้วครับ
บรรยากาศการถ่ายทำละครเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับผมพี่ๆทุกๆคนก็คือเฮฮาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้จนถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราสนิทกับคนในกองมากยิ่งขึ้นด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบ joy ทุกครั้งเวลาเราได้ไปที่กองถ่ายครับ
ตอนนี้ก็คือไปแจมได้ทุกเรื่องครบหรือยัง
ตอนนี้ครบทุกเรื่องครับ
เออ
ไปไปมาครบทุกเรื่องแล้วครับผมแต่หลายๆเรื่องเขาก็ปิดกล้องกันไปแล้วด้วย
เหลือของเรา
ใช่ครับผม
ของเราอีกเยอะไหมนะ
ก็คิดว่าน่าจะประมาณสิบกว่าคิวเกือบเกือบยี่สิบประมาณนั้นครับ
อืมแล้วจะมีเรื่องอื่นต่อหรือยังของเราอ่ะ
ยังไม่รู้ครับ รอติดตามครับผม
อ่ะเรื่องบ้านถึงไหนแล้วคะตอนนี้
เรื่องบ้านเหรอครับก็เรื่อยๆครับผมเรื่องบ้านตอนนี้เราก็ยังไม่ได้รีบอะไรครับผมก็ทำไปเรื่อยๆครับผม
เออได้ที่เพิ่มยัง
ยังเลยครับ
ต่อรอง
รอรอรออยู่ครับรออยู่
ส่วนใหญ่เวลาเขาทำบ้านหรือใดๆเขาจะมีเขากลัวว่ามันจะมีบานปลายของเรากลัว
อ๋อใช่ครับผมเตรียมใจเรื่องนี้ไว้แล้วครับผมว่ายังไงก็น่าจะต้องมีบานปลายแน่ๆครับ
มีปรึกษาใครเป็นพิเศษไหมคะตรงนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นี่แหละครับผมเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาก็มีประสบการณ์เรื่องพวกบ้านอะไรพวกนี้มาแล้วเราก็แบบให้คุณพ่อคุณแม่คอยช่วยดูเลยครับ
สนามฟุตบอลก็ยังจะมีอยู่ใช่ไหม
มีครับมีแน่นอนครับผมแต่อาจจะต้องอดใจรอนิดนึงนะครับ
ทำสนามแล้วเราจะต้องเตะกับใคร
ก็อาจจะชวนเพื่อนๆในช่องเนี่ยแหละครับผมไปเตะ ครับ
ตอนนี้ตั้งตั้งงบไว้เท่าไหร่
ตั้งงบไว้ยังไม่แน่ใจเลยครับผมเดี๋ยวจะรอ รออะไรเสร็จทุกอย่าง
มี
เรียบร้อยอีกทีนะ
มีในกระเป๋าครบยัง
อะไรนะครับ
เงินอะ
ไม่มีครับยืมยืมได้ไหมครับยืมพี่ๆได้ไหมครับ
อืมอืมแต่ก็ยังตามที่แบบเราตั้งไว้อยู่ใช่ไหมตอนนี้ยังไม่ได้บานปลายเยอะหรือว่าบานปลายไปแล้ว
ใช่ครับ ยังครับยังยังไม่เยอะครับผมยังยังอยู่ในเป้าอยู่ครับ
โอเคนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ